โอ้โห สัญญาค่ะลูกน้ำคะ เห็นนมสดคุณภาพพร้อมดื่มแบบนี้แล้วนะคะ ยิ่งอยากจะดื่มให้เกลี้ยงเลยทีเดียวค่ะ ได้เห็นภาพกระบวนการผลิตของอสคแบบนี้แล้วนะคะ ยิ่งมั่นใจได้ว่านมไทยนั้นมีคุณภาพดี ไม่แพ้ที่ไหนในโลกเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านใจดีที่เปิดบ้านต้อนรับเราด้วยนะคะ ไปพูดคุยกับผู้ช่วยผู้อำนวยการ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยกันดีกว่าค่ะ คุณ Suchart จริยาเลิศศักดิ์ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับคุณสุ
ะ
ครับสวัสดีครับ
ชาติครับ ปกติแล้วนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาชมแบบลูกน้ำได้เลยหรือเปล่าครับ
ครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เพราะว่าเรามีโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเข้ามาในชมฟาร์มของเราเนี่ยเราจะพาชมทุ่งหญ้าเขียวขจีเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับแล้วก็พาขึ้นไปเที่ยวที่ฟาร์มคอกหนึ่งเก้าหกสองนะครับไปชมการเลี้ยงดูแม่โคนมแล้วก็ได้ทดลองการรีดนมโคนะครับเข้าไปดูคอกลูกโคได้ป้อนนมให้ลูกโคนะครับแล้วก็ดูเรื่องของกระบวนการผลิตนมของเราครับ
ครับพิธีกรบุษบาบานเช้าทั้งสี่คนครับคุณผู้ชมครับเคยเที่ยวในนี้มาหมดแล้ว ถามกุ๊กดีกว่าเป็นยังไง
กุ๊กก็ไปรีดนมกับเขาด้วยเหมือนกันค่ะ ได้สัมผัสใกล้ชิด แล้วนี่ก็เป็นเหตุผลเดียวกันที่เราต้องพาน้องๆผู้เข้าประกวดมาที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ เราจะต้องให้เขาได้เรียนรู้ประสบการณ์ตรงกับกิจการอสคยังไงบ้างคะ
อืม
ครับก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องมีหน้าที่เป็นผู้แทนในการประชาสัมพันธ์องค์การของเรานะครับประชาสัมพันธ์ในโครงการรณรงค์การบริโภคนมแล้วก็เรื่องของขบวนการผลิตนมไทยมาร์คเพื่อให้รู้ว่านมไทยมาร์คซึ่งเป็นนมกล่องแรกของคนไทยเนี่ยมีที่มาอย่างไรครับ
อืมครับแล้วสี่วันสามคืนที่น้องๆได้มีโอกาสมาเวิร์กช็อปที่นี่แหละครับเขาจะได้เรียนรู้กิจกรรมอะไรบ้างครับ
ครับก็สี่วันเนี่ยวันแรกก็คือเมื่อวานนะครับเมื่อวานเราก็ได้พาน้องๆเยี่ยมชมกิจการของเราทั้งหมดเลยนะครับได้พาเที่ยวกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของเราได้ไปที่ข้อหนึ่งเก้าสองเหมือนกันนะครับน้องๆได้ทดลองรีดนมโคนะครับได้เลี้ยงดู